ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันไม่ชอบพ่อคนจน อยากรู้แล้วไปชมกันเลย โอ้ยรดน้ำต้นไม้ดีกว่า เห็นต้นนี้ต้นไม้ก็จะโตแล้ว โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย นอนก็อึดอัดที่นอนอะไรเนี่ย โอ้ยจะพังอยู่แล้วเหรอเนี่ย โอ้ยนอนไม่สบายเลย ห้องก็เล็กแค่เนี่ยไม่ชอบเลย ดูจากทีวีสิ โอ้ยทีวีมันช้าจังเลย ของอะไรก็เก่าไปหมด พ่อทำอะไรให้ฉันกินบ้างเปล่าเนี่ย ไม่มีอะไรให้กินเลยฉันหิว พ่อมัวทำอะไรของพ่อเนี่ย ไม่อยากมีพ่อเลย มีพ่อก็ยากลำบากแบบเนี้ย โอ้ โอ้ย โอ้ยพ่อมัวแต่รดน้ำต้นไม้อยู่นั่นแหละ รู้ไหมว่าคนหิวอ่ะ แป๊บหนึ่งพ่อขอรดก่อน เฮ้ย นะเราก็จะเสร็จแล้ว เร็วๆละกันล่ะ พ่อเป็นงี้ตลอดเลย เราไม่น่าเกิดมาจนเลย อยากเกิดมารวยอ่ะ โห มีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาทั้งนั้น ฉันไม่ชอบความจน ของบ้านเราก็มีน้อย รวมมูลค่าจะถึงพันบาทไหมเนี่ยบ้านสิ่งของที่เนี่ยเนี่ย โอ้ยหิวทนไม่ไหว ไข่ก็หมด ไม่มีอะไรให้กินแล้ว ฉันไม่กินผักหรอก ผักไม่อร่อย ถึงฉันจะพยายามกินแต่ว่าผักมันก็เน่าเสีย หมู หมูก็หมด โอ้โห ไม่มีอะไรให้กินเลย ไข่ก็เหลือแค่ฟองเดียว จะกินอะไรได้ ไข่เจียวดีไหม อ๋อเสร็จแล้ว มาแล้วลูกจะกินอะไรเหรอ กินอะไรก็ได้ อ่ะ เอา เอาตังมา เดี๋ยวหนูจะไปซื้ออันนั้น หนูจะไปซื้ออะไรเหรอ หนูจะไปซื้อของที่เป็น ที่เกี่ยวกับทำไข่เจียวรวมมิตรอะ แล้วก็ซื้อไข่ สามลูก แต่ตังพ่อไม่รู้ล่ะ เอามา หนูจะไปซื้อ หนูหิวแล้ว ให้แล้วพ่อหาตังก่อนนะ เร็วๆล่ะ อืม โอ้ย แม่ก็ไปทำงาน ทำไม ทำไม ทำไมภรรยาเราไม่ให้เรานี่นะ กระเป๋าก็ไม่เอาไปด้วย กระเป๋าออกไปก่อน นี่ไงตัง โอเคได้แล้ว จะพอไหมเนี่ย อืม ต้องแปดสิบ อ่ะลูก ไปซื้อน้ำเปล่าด้วยนะ เออ รู้แล้วไม่ต้องบอก รำคาญ มาเลย พ่อขอ ไปเก็บขยะก่อนนะ เออ ไปเลย เก็บขยะตรงนี้ดีกว่า ต้องหาถุงก่อน หาเก็บขยะดีกว่า ถุงก็ไม่ใช่ถุงปุ๋ย ต้องเป็นถุงอันนี้ อ๋อ ได้แล้ว หยิบตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ตรงนี้นะ ไปดีกว่า พ่อนี่อะไรเนี่ย น่ารำคาญชะมัดเลย เอารถนี้หรอก รถนี้ก็ไม่ค่อยจะดี หยุดแป๊บก็หยุดเลย เสียแล้ว ใช้มาตั้งเก้าปี โอ้ย โอ้ น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว ไปเติมน้ำมันด้วย ซื้อน้ำมันดีกว่า แล้วก็ตรงนี้ ตรงนู้นด้วย นี่ตรงนี้ นี่ ต้องไปขายขวด นี่ตรงนี้เยอะเลย นี่ โอ๊ย ซื้อของก็ซื้อต้องไกล แพงก็แพง คนก็เยอะ โอ้ย มันก็เหนื่อยจังเลยเนี่ย ของก็หนักเนี่ย โอ้โห ต้องรีบออกแล้วเขาจอดไว้หน้าบ้านคนอื่น ดีนะไม่โดนด่า ถ้าโดนด่าแล้วซวยเลย โอ้ย ต้องทำกับข้าวเองใช่ไหมเนี่ย ขี้เกียจอะ อะไรเนี่ย เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงมันอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ ไม่ชอบเลย มันก็ตั้งไม่ตรงด้วย เลอะเทอะก็เลอะ โอ้ย ได้ละ กินฝีมือตัวเองดีกว่า อร่อย อร่อย อืม โอ้ย เก็บเสร็จพอดี ขายดีกว่า ลูก อะไรเนี่ยอีพ่อ วันนี้พ่อขายได้หลายบาทเลยนะ กี่บาทล่ะ ร้อยสิบสี่บาท ฮะ ร้อยสิบสี่ รวมอันไหนมั่ง ก็ สิบสองกระสอบอะ ฮะ ทำไมมันเบาขนาดนั้นนะ มารวมกันใช่ไหม ใช่ พ่อเก็บคนเดียวทำไมลูกไม่ช่วยอะ เอ้า ทำไมอะ ก็คนมันหิวอะขี้เกียจอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อไปทำเอง โอ้ย กวาดดีกว่า กวาดตรงนี้ด้วย อุ๊ย ยังดูได้อยู่ <laughs> ตลกจังเลย เอ๊ะ แต่ว่าเราสำนึกผิดกับพ่อแล้ว ทำไมสิ่งพวกนี้เราทำกับพ่อไปผิดสักขนาดนี้ ดูหนังมาจบตอนเราผิดทุกเรื่องเลย ขอโทษไม่เคยขอโทษพ่อสักคำเลย วันนี้แหละ พ่อคะไม่ต้องกวาดแล้วนะหนูกวาดเองหนูขอโทษนะคะ ที่หนูนี่กับพ่ออ่ะอ่าไม่เป็นไรสำนึกผิดก็สำนึกผิด ค่ะ พ่อเอาเอาไปยก ยกคำขอบคุณให้หนูได้ไหมคะ ขอโทษอ่ะขอโทษค่ะ ได้ พ่อให้เสมอ ขอบคุณค่ะ หนูรู้สึกผิดกับพ่อจริงๆ ก็จบไปแล้วกับละครสั้นเรื่องนี้ บ๊ายบาย